เมื่อออฟและณนนท์พูดถึง ท่านวิน
ส่วนวินเนี่ยก็อย่าไปพูดถึงท่านเลยเพราะว่าท่านก็ โหกว่า ท่านจะแบบเข้าบ้านได้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับเพราะว่าทางเข้าบ้านแกแบบลึกมากๆนะครับต้องใช้เวลาหน่อยแล้วก็เหมือนแบบเฮ้ย โหโคมไฟโคมไฟที่บ้านดวงหนึ่งสี่หมื่นเจ็ด สุดยอดคนนี้คือให้ผมเรียกว่าท่านเลยแล้วกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาต่างกับผมเหลือเกินนะครับ อืม
เราต้องเรียกท่านวิน
ทำไมอ่ะ
ฮะ
อ๋อที่คุณเล่าให้ผมฟัง
ที่ผมพูดให้คุณฟังว่า
โคมไฟบ้านเขาราคาเท่าไหร่
คือเขา โคมไฟโคมไฟบ้านเขาราคาสี่หมื่นกว่า
จริงอันนี้พูดจริงปะเนี่ย
พูดจริง
คือเป็น chandelier เป็นแบบ
ความความโคมไฟบ้านผมพันสอง
พันสอง
พันสอง
บ้านเขา
สี่หมื่นเจ็ด
แล้วจากหน้าบ้านเขาเดินเข้าไปบ้านนี้ใช้เวลาเดินทางกี่วัน
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเพราะว่า
เดือนครึ่งระยะห่างไกลมาก
จากประตูบ้าน
นี่ขนาดแบบขับรถแล้วนะ
อันนี้คือขับรถ
ขับรถจากประตูหน้าบ้านเข้ามา
ไปถึงประตูบ้านอ่ะนะ
พอถึงถึงประตูบ้าน
ใช้เวลาเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ว้าว
เดือนครึ่ง
โอ้โห